สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกนะคะ วันนี้แม่จะมาทานหางหมึกนะคะ ซึ่งซึ่งมันเป็นครั้งแรกของแม่นะคะ ตอนแรกแม่ก็สงสัยว่าอะไรคือหางหมึก คือมันเป็นหนวดไหม เขาบอกว่าไม่ใช่ และมันแบบรสชาติยังไง คือเขาก็แบบอธิบายไม่ถูก แม่ก็เลยต้องชิมเองนะคะ เพราะว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบมือเห็นไม่เท่ามือคำนะจ๊ะ สิบมือคำก็ไม่เท่าทำเอง <laughs> อันนี้แม่ทำเองนะจ๊ะ ก็ปลาร้าแซ่บๆเหมือนเดิมเนาะ แต่ไม่ฉ่ำเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้แม่รู้สึกว่าแม่จะแสบท้อง ผักแก้มเราวันนี้มีแค่นี้นะคะ แตงกับอีลุย แตงกับอีลุยนะจ๊ะ มื้อนี้น้ำแม่สิพามากินหางปลาหมึกเบิงเนาะ สิแซ่บปานใด <laughs> ไปทานกันเลย มือ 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 คำใหญ่ๆเลยนะ แต่แบบไม่ฉ่ำนะคะ วันนี้น้ำปลาร้าไม่ฉ่ำ กลัวเผ็ดเหมือนกันนะ อืม พริกฉุนอร่อยนะคะทุกคน น้ำมันก็คล้ายปลาหมึกทั่วไป แค่แม่สงสัยว่ามันคืออะไร ขออนุญาตนะคะ เสียงไม่วางไม่ได้นะคะ เหมือนมีคนโทรเข้านะคะ เผ็ด เผ็ดแซ่บ เผ็ดแซ่บแสบท้องอีกตามเคยนะคะ อืมมันกึดๆนะเนาะอืมอืม เผ็ด ต้องฟันแข็งแรงขนาดไหน อืม ตัวเองก็หั่นเองด้วยนะ แล้วก็ชิ้นใหญ่มาก แล้วมันก็เคี้ยวนาน บางที่ก็ บางจุดก็เนื้อนุ่มเคี้ยวง่าย บางจุดก็เหนียว บางจุดก็กึดๆนะคะ หางปลาหมึก ตอนนี้แม่พยายามเลือกชิ้นเล็กๆนะ พริก พริก พริกป่นเจ้านี้ เผ็ดถึงซวงจริง อร่อยนะคะทุกคน หั่นเองชิ้นใหญ่ แล้วก็หาชิ้นเล็ก <laughs> กินเผ็ดทีไรแม่ก็จะร้องไห้ในแทบทุกคลิปเลยนะคะ อ๋อ อืม <laughs> หั่นเอง ปรุงเองอ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับเสียงการโทรเข้าเนาะ แล้วแม่ขออัดคลิปจบก่อนนะจ๊ะ นอกจากแม่ใช้โทรศัพท์ในการอัดคลิปเนาะก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึง น้ำมูกเริ่มจะไหลอีกแล้ว <laughs> วันนี้แม่ทาลิปสีใหม่นะ ก็เลยจะแปลกตานิดนึง แก้มก็เต็ม อืม อืม มันก็เผ็ดนะแต่มันอร่อยอ่ะ <laughs> มันไม่โชว์ว่าใครโทร ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทุกคลิป ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ กินเพื่อความอร่อยอร่อย แล้วก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ